คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ
โอเคผู้วันนักปั่นนิ้วเหล็กทุกท่านครับอยู่กับผมเช่นเคยในช่องของ CHIP SMiiST เพื่อนๆครับนะครับตามสัญญาครับถึงรอบของไมอามี่มาแจ้งไว้แล้วครับ PG มีมวยไทยมาครับเพราะฉะนั้นผมมาจัดมวยไทยในรอบนี้นะเกมอื่นไม่อยากเล่นครับเพราะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะผีนะผงอะไรนะมูไอมาเก๊าอะไรก็ไม่ค่อยถนัดเพราะฉะนั้นก็ขอ comeback มาที่มวยไทยครับมวยไทยเมื่อก่อนผมเล่นไว้บ่อยมากครับเพื่อนๆครับจนกระทั่งช่องหลักบินไปครับก็ไม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอมา comeback เลยแล้วกันครับเอ้ยอย่าลืมเพื่อนๆอยากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยครับเพื่อนครับมือลั่นไปแล้วกูเล่นก่อนซะแล้วก็ไปกันเลยครับ เราดูที่ bet 10ครับเอ้ยเกือบเข้าเกือบเข้ายังไงก็ต้องเน้นย้ำกันไว้ว่า กลุ่ม Lucky Time นะทุกคนนะก็ไม่ใช่ว่ามันจะ100%ทุกครั้งที่แจ้งนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นตามๆกันในกลุ่มดีกว่าเพื่อนๆยังไงข้อมูลก็สำคัญกว่าครับเราใจเย็นๆรอคนอื่นไปครับใครไปแตะเกมไหนเกมนู่นเกมนี้เกมนั่นมาเขาก็มาแจ้งในกลุ่มอยู่แล้วนะเพื่อนนะใครที่สนใจผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเพื่อนๆครับโอเคต่อเนื่องกันไปครับ bet 10เหมือนจะไม่ค่อยทำงานครับที่สำคัญอย่าลืมกด auto ด้วยก็เอ้ยกดเทอร์โบ <coughs> กดเทอร์โบเพื่อนๆครับ มันอาจจะดูแข็งๆเข้ายากหน่อยครับตัวนี้จะกลายเป็น Y ครับเพื่อนครับถ้าใครที่ไม่เคยเล่นนะมันจะมี feature ที่เป็นรูปนักมวยครับมันจะเป็น Y แล้ววิ่งไปเต็มจอครับเพื่อนยิ่งเข้า ฟรีสปิน แม่งยิ่งมันในเฮียมันล็อกเลยนะครับยิ่งล็อกตั้งแต่ดอกแรกๆนี่คือบอกว่าได้เรื่องกับเบื้องร้าวไปเลยทีเดียวเชียวอยู่ที่ bet 10เหมือนเดิมเพื่อนๆครับถ้า bet 10ไม่ค่อยรอดหรือว่าจะรอดแร่สักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไป bet 30หรือขยับกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ จัดต่อเนื่องกันไปครับในรอบไมอามี่รอบนี้เย็ดแค่เหมือนจะเข้าหลายครั้งแล้วมาทีละ2ทีละ2 easy มาทีละทุกคนดอกนี้ครับวายเต็มลำไปดิเพื่อนเย็ดเคได้195ครับเพื่อนครับวายมันตรงนี้ครับทุกคนครับเย็ดเครมาดิเพื่อน เด้งๆลงมาหน่อยเพื่อน ปั่นมือนะทุกคนนะหรือใครไม่สะดวกก็ auto ไปครับทุกคนครับ auto ช่วยคุณได้ครับเป็นสูตรอีกสูตรนึงเหมือนกันครับคือสูตรขี้เกียจครับไอ้สัตว์ ขี้เกียจกดเองก็ไปกด auto ครับผมนี่ feature วายครับอีปออีแปะมากได้ลูกเคมาเบากริบครับเพื่อนครับ ทุนมา1,900ครับตอนนี้ร่อยรอลงเรื่อยๆครับเพื่อนครับเย็ดเคเข้าจนได้ครับเพื่อนครับ3ตัว ชนะรางวัลการหมุนฟรีครับทุกคน8หมุนครับไปลุ้นกันว่าวายมันจะล็อกให้เราตั้งแต่เปิดแรกๆไหมนะทุกคนนะ แตกโบ๊ะบ้าก็จัดไปเลยครับทุกคนครับมาถึงก็2ดอกไปก่อนเข้าวายล็อกอย่างนี้ยังไงต่อเนื่องเพื่อนมาตัวที่3ครับเย็ดเคเด้งไปตรงไหนเพื่อน สวยงามครับต่อเนื่อง3แถวครับอย่างนี้1 2 3ขา4 5นะเพื่อนนะ มาดิเพื่อนสวยงามครับมันจะเต็มตาเต็มใจไปเรื่อยๆครับออกมาหน่อยเพื่อน feature วายไม่ค่อยออกมาให้นะเพื่อนนะเกมนี้วายล็อกใน ฟรีสปิน ครับมันโคตรมันตรงนี้แหละทุกคนดูดิเยเค700 1,000ไป 1,000 กว่าไปแล้วโอ้มาอีก3ตัวครับเพื่อนอย่างนี้ happy แน่นอนครับเย็ดเค รางวัลก้อนโตไปดิเพื่อนดอกนี้เท่าไหร่วะ 1,230 ครับยังไม่จบหมัดๆได้อีกดอกหนึ่งครับเพื่อนๆไม่หนักเท่าไหร่ดอกนี้ตัวกินมันต่ำไปนะฮะอีกดอกดอกนี้ก็รางวัลก้อนโตไปดิเพื่อน810ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับแบบนี้ต้องแคปส่งเพื่อนๆหน่อยแล้วกันในรอบ5โมงของมามี่แบบนี้นะครับถือว่า lucky time ทำงานนะทุกคนนะเย็ดเค 3,500 คิดดู มาถึงก็ 3,500 เลยทีเดียวเชียวแบบเหนาะพอนะเอ้ย แคปส่งกันบ้านแล้วก็ยังไงต่อครับเพื่อนๆครับได้มา 5,097 อย่างนี้ ปัดเศษนิดหน่อยแล้วกันครับอ๋อมือกูเด้งมือกูเด้ง มาฟึบฟับไป ฟึบฟับไปเพื่อนปัดส่งปัดเศษเหมือนจะปัดลงไม่ได้ปัดขึ้นนะอีด็อกส์จริงๆ 5,000 แล้วก็เลิกได้แล้วนะเพื่อนนะทุนเราแค่ 1,900 เองนะทุกคนกางเกงแดงมาอย่างนี้เรื่องของเรื่องก็คือปัดเศษแบบนี้ก็อาจจะมีโอกาสติด scatter มาอีกก็ได้ครับถือเป็นการเช็คไปในตัวครับว่าเกมมันยังให้อยู่ไหมนะครับสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะได้อีกสักดอก ได้ลุ้นกันไปให้ แย่เคมาดิเพื่อนเหมือนจะปัดลงแล้วว่ะทุกคนชิปหายกันช่างแล้วครับ เอาหน่อยเพื่อนเอ้ยวายมาแบบนี้เพื่อนฟรัมเข้าไปดอกนี้370ฝ่าๆนะครับมาอีกดอกครับวายมาอย่างนี้ฟรัมเข้าไปดิเพื่อนเย็ดเค 5,200 ไปแล้วครับ กูปัดเศษดีไหมเนี่ย กำลังคิดอยู่นะครับว่าทำถูกหรือทำผิดที่ปัดเศษนะครับเหมือนจะปัดลงอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีปัดขึ้นนะบ้าบอกกอไก่เลยทีเดียวเชียว ปัดลงแล้วกูชิบหายฟรึมฟรัมซัมเบ้ไปก่อนเพื่อนเอายังไง อ่ะลองดูจบที่ 5,000 ก็ได้ยอมที่ 5,000 ก็ได้นะทุกคนนะมีวายมาให้อีกนิดหน่อยครับเพื่อนๆครับเยสเคยังไม่จบง่ายๆนะโอ้โหบ้าบอคอยพอก บ้าบอกอไก่ไปแล้วเพื่อนทะลึ่งตึงโป๊ะแล้วครับเยสเคปัดเศษครับ วายมาให้อีกดอกนึงไม่เข้าไม่ได้แดกอะไรเลยนะครับโอเคผมจะปัดลงไปที่ 5,000 แล้วก็เลิกครับทุกคนครับเหมือนมันจะไม่ไปต่อให้เรานะทุกคนนะเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับมีรอบดึกของเฮียลิสอีกนะครับที่จะแจ้ง lucky time กันเข้ามาครับรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามการุณาใช้จักรยานในการรับชมโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับเหมือนจะเล่นต่อแล้วไปไม่ได้ขอยกเดียวพอยกเดียวแตกแยกทางเย็ดเค bye bye